ครับสวัสดีครับวันนี้พบกับนิมิตไลฟ์สไตล์ครับ วันนี้ผมจะมาขยายพันธุ์ต้นบีโกเนียลายจุดนะครับ มันจะยาวไปแล้วครับ ยาวแล้วจะไม่สวยครับมันดูระโยงระยางไปหมดนะครับ เพราะผมไม่ได้ปลูกครับ ไม่ได้ทำหลักปลูกไว้นะครับ ตัวนี้เป็นลายจุดที่สวยมากครับ วันนี้ว่างๆครับเลยมาทำการขยายพันธุ์ครับ เดี๋ยวเรามาตัดกันนะครับว่าเราจะทำยังไงกันดี เวลาเราตัดเราเรียกข้อที่มันแข็งหน่อยนะครับอย่าตัดที่มันอ่อนเยอะเกินนะครับ นี่ครับน่าจะได้อยู่ครับ แล้วตัดใบเขาหน่อยนะครับเพื่อลดการคายน้ำนะครับ ตัดใบเขาหน่อยนะครับ ต้นแม่ผมก็จะเหลืออยู่แค่นี้ครับไม่ต้องกลัวเขาตายนะครับเดี๋ยวเขาก็แตกยอดขึ้นมาใหม่นะครับ เพราะเราทิ้งข้อเขาไว้ครับ นี่ครับ บีโกเนียเป็นต้นที่ปลูกง่ายนะครับ เราจะมาปักชำนะครับ ผมใช้แกบครับแกบเผาครับถุงละ10 บาทครับในการชำนะครับ เราปักเข้าไปเลยครับ ให้ข้อเขาจมดินนะครับรากเขาจะออกตามข้อนะครับ ถ้าใบเขาเยอะเราก็ เอาใบเขาออกบ้างนะครับ สวย ถ้าเขาแทงยากก็ใช้ไม้นำทางก่อนนะครับ ไม่งั้นเดี๋ยวก้านเขาจะช้ำนะครับ คือบางทีก้านเขาไม่ตรงครับเขางอครับ จากต้นเราจะได้หลายๆต้นครับจะได้สวยๆครับ ผมอยู่บ้านครับต้นไม้จะไม่ค่อยสวยครับจะตัดครับ ตัดขยายพันธุ์ไปเรื่อยครับผม ขยายพันธุ์ง่ายไหมครับ ปักให้ข้อเขาจมดินนะครับ พวกนี้เราไม่ต้องอบถุงก็ได้นะครับปล่อยเขาทิ้งไว้ครับ หลังใบเขาแดงจะสวยนะครับ เขาไม่ต้องการแสงมากครับแค่แสงลำไรก็ใช้ได้แล้วนะครับ ครับแสงน่าจะผ่านนะครับ แสงครับ อย่างน้อยต้องให้ข้อเขาจมดินสักข้อนะครับ พวกนี้ไม่จำเป็นต้องใช้น้ำยาเร่งรากนะครับเขาติดง่ายครับ วันนี้เราจากต้นเองเราได้เป็น6ต้นนะครับ ก็สวยๆนะครับบีโกเนียลายจุดครับ ต้นแม่ผมโกนหมดเลยนะครับไม่เหลือยอดเลยนะครับนอกจากหน่อสักหน่อนึงครับ นี่ครับแค่นี้ก็สวยนะครับ นะครับ บีโกเนีย สนมราคาก็ตอนนี้ก็ตลาดครับก็ขายกันกระถางละ350 400พวกนี้ครับ สวยๆครับใบเขาจะยาวอีกนะครับ นี่คือยังเล็กอยู่นะครับใบเขาจะยาวอีกแล้วก็จะกว้างนิดหน่อยนะครับ ผมถ่ายวันนี้แสงน่าจะส่องนะครับ นะครับ ลายเขาจะสวยครับต้นนี้คือโดดเด่นคือลายกลมขาวๆเลยครับจะสวยครับ ถ้าเขายาวเราก็ใช้ไม้นะครับทำหลักนะครับ ผูกติดกับหลักนะครับเขาจะได้ยืนต้นไว้นะครับเพราะว่า ต้นเขาอ่อนครับโอนเอียงไปโอนเอียงมาครับจะไม่สวยเราก็ใช้ไม้ครับจัดนะครับจัดทรงต้นครับ แต่ส่วนมาก จะไม่ให้สูงเท่าไหร่ครับจะสวยครับต้นนี้ครับ สามารถปลูกในห้องน้ำห้องนอนพวกนี้ได้ครับแสงลำไรครับ เห็นไหมครับปักชำก็ง่ายนะครับขยายพันธุ์ก็ง่ายครับ เลี้ยงง่ายครับพวกนี้ครับเป็นเด็กดีครับโตไวนะครับ พวกนี้เขาก็ไม่ค่อยชอบน้ำเท่าไหร่นะครับแต่ว่าอยู่ชื้นๆได้นะครับ ที่บ้านผมนะครับเลี้ยงแบบนี้นะครับ ตามบ่อปลาหางนกยูงอะไรบ้างครับเขาชอบเย็นๆพวกนี้ครับ ร่มๆไม่ต้องโดนแสงเยอะครับ เดี๋ยวใบเขาจะไหม้นะครับ ยิ่งที่ลมผ่านครับจะดีครับนะที่เย็นๆลมผ่าน ระบายอากาศได้พวกนี้ครับเขาจะชอบมากครับเขาจะโตไวนะครับพวกนี้ครับ 4-5 เดือนต้นเขาก็สูงแล้วนะครับ นี่ครับเสน่ห์ของใบเขาครับจะสวยนะครับ จุดขาวๆครับไม่ใช่เขาเป็นโรคครับนี่คือจุดเขานะครับ กลัวเขาบอกเป็นโรคคราวที่แล้วผมขายเลยนะ ภูฉลุเขานึกว่า อะไรกินใบมันนะครับผมก็ ไม่รู้จะตอบเขายังไงเขาบอกว่า แมลงกินใบมันหรือว่าไงครับผมก็ไม่ได้ตอบเขานะครับเขาบอกภูฉลุครับ นี่ครับเขาไม่ได้เป็นโรคราเชื้อราขาวอะไรนะครับนี่คือเสน่ห์ของใบเขานะครับ มีหลายๆกระถางก็สวยนะครับ เก็บเอาไว้ครับ เดี๋ยวผมปลูกแล้วผมก็ รดน้ำแล้วก็เอาไว้ในที่ร่มอีกทีนะครับ เดี๋ยวเขาเป็นยังไงเดี๋ยวผมก็มาอัปเดตให้ดูนะครับว่าเขาจะ รอดกี่ต้นเป็นอะไรบ้างแต่ส่วนมากก็ปลูกก็รอดหมดนะครับทุกทีนะครับ เห็นไหมครับสวยๆครับ ลองไปหาซื้อกันได้นะครับตามสวนต้นไม้ทั่วไปนะ แต่ก็ บางที่ก็หายากหน่อยครับถ้าไม่ใช่ที่เจริญนะครับจังหวัดที่ใหญ่ๆหน่อยนะครับ แต่ที่ผมอยู่ก็ หายากนะครับผมไปไหนไม่ค่อยเห็นนะครับ ตัวนี้ผมก็สั่งมาจากในกลุ่มนะครับ เพราะว่าที่บ้านไม่มีขายผมเห็นแล้วครับ เขามีหลากหลายสายพันธุ์นะครับ แต่ตัวนี้น่าจะมีเสน่ห์นะครับ สวยงามมากครับ บีโกเนียลายจุดนะครับใต้ใบก็จะออกแดงหน่อยนะครับ ครับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับวันนี้ก็มาขยายพันธุ์ต้นบีโกเนียลายจุดนะครับ ครับอย่าลืมกด Subscribe กดติดตามกดกระดิ่งกดแชร์นะครับ ขอบคุณครับ